Ik maak wel een foto van je.
ยินดีต้อนรับนะคะ
Can I go? Can I go there?
อ่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ วันนี้ชาวต่างชาตินะคะอ่าชาวต่างชาติของเรานะคะ มาเยี่ยมเยียนคืออ่าพี่คนนี้ก็เคยมาแล้วนะคะ มาอ่าให้น้องนะคะทำผลงานนะคะทำผลงานอ่าวาดภาพก็นานแล้วแหละแม่แม่ๆนานแล้ววันนี้พี่เขาก็ได้มาเนาะได้มาหาน้องนะคะ อีกครั้งนะคะ อีกครั้งก็ดีใจนะคะ ดีใจ <laughs> ก็ดีใจนะคะ
Paar foto's gemaakt.
<laughs> ก็ดีใจนะคะ ที่พี่ๆได้มากลับมาหาน้องอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs>
Papa, het is niet zo eng. De haren prikken
หลุมก็เยอะนะคะแม่แม่ <laughs> เออหลุมก็เยอะนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะพี่คนที่อ่าพี่คนที่ใส่แมสอยู่นะคะ แม่แม่ๆก็ได้มานานแล้วนะคะมาหาน้องให้น้องทำผลงานให้แล้วก็มาชมอ่าวาดผลงานจริงที่บ้านเลยนะคะ ถึงบ้านเลยนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาหาน้องอรทัยอีกนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่นำอ่าพี่ๆนะคะ ชาวต่างชาติมาได้พบเจอได้มารู้จักนะคะอ่าได้มารู้จักนะคะน้องอรทัยกันนะคะ ขอบคุณค่ะเออ <laughs> ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
สามสามสี่เดือนก็คลอดแล้ว
In few months will give birth.
เออจำได้ไหมลูกจำพี่ได้ไหมนะจำแม่ได้ไหม
Deze, deze, altijd even hier blijven staan.
<laughs> เออ
Olifant, hè?
จำได้ไหมลูก
จำได้ไหมจำได้ไหมเอา
<laughs>
พี่ได้ไหม
Ik heb een foto gemaakt.
ชอบเล่น
Heb je ook eh,
แขกมา
gefilmd ergens?
ชอบเล่น
Do you guys see something is in there?
ดูดูเดี๋ยวจะมาเล่นกับพี่แล้ว
อย่าตดเรา
อย่าตดเล้าแขกก็พอ นะ ดีใจนะดีใจ
อันนี้
<laughs>
น้องหลุดทุกวันเขาเขาคันเขามีเหา
อ๋อ
แต่ว่าฉีดฉีดยาไม่ได้ครับ
อ๋อเพราะว่ากำลังท้องเลยฉีดไม่ได้
อันตราย
เอาต้องใช้อะไรคะพวก
ก็
ปล่อยธรรมชาติ
เดี๋ยว
What happened?
ผมจะใช้แปรงฟัน
อ๋อ
ทำความสะอาด
Because now the elephant pregnant cannot use the spray to protect the mosquito and others.
Mm.
So now the tail keep
อืม
uh, you know losing because the insect.
Losing hair.
Yeah, so the monkey need to use the coat for the
Oh.
elephant felt. Yeah.
It's really a job. It's a talented elephant.
It's a talented elephant.
Ja.
I think so too.
เขาชอบช้างนะเด็ก น่ารัก
เวลาช่วงนี้เวลาไปเดินแล้วก็เวลาลูกดิ้นเขาจะไม่เดินช่วงนี้เมื่อ
น่ารักมาก
อ๋อ
เช้าก็ไปหยุดอยู่
ไม่เดิน
ระวังล้มลูกระวังล้ม <laughs> น้องตกใจ
ระวังล้ม
ระวังล้มลูก
เขาก็ขุดบ่อ
ลงหลุมพราง
ให้น้องขุดไว้
เขาจะเล่น
เขาจะขุดเอง
เวลา
ออไทยขุดเอง
ดูตรงนี้นะเขาขุดเป็นลึกเลย
เขาก็ขูด
ขุดหมดค่ะ บริเวณบ้านนี้ขุดหมดเลยนะ
Ze is wel heel lang zwanger.
อะไร
So calm, right?
อื ม
She's really calm. Mm. They're pretty sweet.
<laughs>
Oh, I want that too. Deze geeft een kusje.
Okay, you can touch. You can touch.
ทำว่า
This is for this first let me do for mommy elephant to have the
It's candy for her.
Yeah. No, it's to let her have a lot of milk to feed the baby.
Oh, for breastfeeding.
Ah, breastfeeding.
Yeah.
ใช่ค่ะ
Goed voor de borstvoeding, deze candy.
We don't have a bag.
Geef maar aan haar.
Oh, ze, ze is echt goed in, maar
Zo. Slurpen beheersen, hè?
ja.
Ja, veel beter dan... Uh...
De baby.
Ja, baby's kunnen dat niet zo goed.
น่ารักนะ
Oh, we moeten rustiger doen, want
อะไร อุ๊ย เก่งมาก
baby anders heeft ze geen tijd om te lusten.
เลยนะพ่อเตย พูดได้ด้วย ฟังออกด้วย เก่งมาก
Ja, zo ja.
พ่อควานเรา
Gedaan.
เก่งมาก เก่งมาก
Wacht op jij?
<laughs> ฟังได้ ฟังออกด้วยนะ
Back.
เก่ง
Oh, dat zijn dus de dingen. De, de borsten.
Ja, die zitten hier aan de voorkant.
Ja,
Ja.
die voor jullie.
อืม
Ja.
เก่งมากๆ
<laughs> Echt een vrouw.
<laughs>
Mm.
Maar die zijn wel echt klein.
Ja, nog wel, maar ze worden wel groter hoor, als ze borstvoeding gaat geven. Ja, doe maar, Jay.
We have to go.
Doe maar.
We have to go.
Ja.
Oh, oké.
ไม่ได้เอาอะไรมาฝากเลยวันนี้
Wow, back.
โอ้ไม่เป็นไรค่ะพี่
มาแค่
<laughs> มาแค่นี้ก็
Oké, ik ben niet meer bang.
ดีใจแล้วค่ะ
สวัสดี ครับ
I'm not scared anymore.
อ่า ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
No, I know. But I'm,
Wil je helpen?
but I'm strong enough
He, he want he want to know if you want family picture.
to touch it with my butt.
Oh, yeah, that's nice.
ถ่ายไหม เดี๋ยวให้ให้หนูถ่ายเดี๋ยวหนูถ่ายให้
Come take a picture. Oh, Katie en uh, G, we kunnen met, z'n- met de hele familie met de
ไปยืนข้างหน้าน้อง
foto.
โลโก้
Gewoon deze.
ยืนยืนตรงน้องก่อน
รบกวนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
We can take this for me. Thank you. Kom, gaan we op de foto.
Ja.
We can stand over there.
เดี๋ยวเปิดหาเขาก่อน
อ่ะถ่าย
Okay, maar.
ถ่ายรูปครอบครัวนะคะ ถ่ายรูปครอบครัว
Yeah, okay.
เห็นของกินแล้ว <laughs> น่ารัก <laughs> น่ารักมากเอออ่ะ
We want to take you.
อืม นี่ เป็นครอบครัวที่น่ารักนะคะทุกคน ค่ะ
Like elephant smiling.
<laughs>
Me too, me too. Pili go. Me too, me too, me too.
Yeah, come. And put your mask off.
Oh, yes, yes.
โอเคยิ้มยิ้มบนดูบน
Okay.
เอา action ก่อนบนดู
Ze gaat weer op de foto.
Oh, watch out.
ระวังล้มนะลูก วัน หนึ่งสองสาม สวยมาก
Oh.
อ่าโอเค
Jeez.
โอเค
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้น้องไม่กินนะครับ
แกะเปลือกก่อนแล้วแกะเปลือกก่อน
Kom maar.
กินส้มกินส้ม
Goed van jou, Jace.
ระวังล้มนะลูกระวังตกหลุมล้ม
Voor de wolf.
น้องก็ไทยขุดหลุม
Gaat bellen.
น่ารักนะน่ารัก
Ah.
แล้วนะ
ก่อนยิ้มก่อนดูดู
น่ารักมากกินส้มนะคะพี่เอาส้มมาฝาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
Orange for elephant.
ขอบคุณมากๆเลยค่ะได้ส้มแล้วนะคะได้ส้มแล้ว
Oh.
Daar.
ท้องชอบเปรี้ยว
กินส้ม
<laughs> Pregnant, love something sour.
Oh, yeah, yeah, yeah.
อ่า
We have to have to go.
สวยสวย
Oh, we have to go.
อ่า
We really have to go.
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
Yeah. Yeah.
ประมาณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งข่าวครับเวลาน้องคลอดนะ
ได้ ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะคะมาเยี่ยม
เข้าเข้ามาชมในช่องได้นะคะพี่เดี๋ยวก็จะเปิดไลฟ์เปิดอะไรแจ้งบอกอย่างนี้
ช่องก็ได้ครับผม เวลาน้องคลอด
ได้ค่ะได้
นะคะได้ค่ะ
มาสวัสดีครับมาเลยสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายเลยลูกบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ส่งแล้วนะส่งกลับบ๊ายบาย ส่งแกกลับแล้วนะคะ ส่งพี่เขากลับขึ้นรถละเดินทางปลอดภัย
ว่า ว่าให้กระเป๋าน้องไปรถไปไหน
เดี๋ยวบอก กินส้มนะคะแม่แม่กินส้ม พี่เขาเอาส้มมานะคะมาฝากนะคะพี่บอกว่าไม่มีอะไรมาฝากเลยมีส้มนะมีส้มมา <laughs> ก็ให้ลูกสาวกินไปเลยนะคะ <laughs> อ่าคนปอกก็ปอกนะเอา คนปอกก็ปอกไปเลยนะ อ่า
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่
<laughs> อ้าปากใหญ่เลยเหรอลูกกินส้มนะคะแม่แม่ชอบกินส้ม อันนี้เป็นส้มนะส้ม อืม ส้มส้มแสนอร่อยนะคะ ทุกคนค่ะ อร่อยไหมลูก อ้าปากรออ้าปากค้างเลย <laughs> อ้าปากรออ้าปากค้างเลย ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมเยียนนะคะ มาพบเจอน้องออไทยอีกครั้งนะคะ ขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะ พี่คนนี้เขามาแบบเอารูปที่ให้ที่รูปของน้องนะคะ ที่อ่าของคุณพี่เองนะมาให้น้องวาดให้นะคะ ตอนนั้นก็นานไปแล้วนะคะ ก็น่าจะหลายเดือนแล้วนะคะแม่ๆน่าจะหลายเดือนแล้วนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่เขาก่อน
อ่าขอบคุณนะคะเดี๋ยวกลับมาพบเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปนี้นะคะสำหรับอ่าพี่ๆแม่ๆท่านไหนเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
บายสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย